ความเรียบง่ายเป็นสหายของความสุข เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 กลับจากรับใช้พระที่วัดจันทร์ อ่างทอง ถึง สวนจันทร์ปทุมธานี เมื่อวาน ตอนค่ำๆแสงตะวันยังไม่ จางไปจาก ท้องฟ้า แม้ว่าดวงตะวันจะลับขอบฟ้าไปแล้ว คือกลับมาถึงสวนจันทร์ ในตอนที่ ยังมองเห็น สีเขียวของใบไม้ ได้ชัดเจนอยู่ แต่ยังไม่ทันได้ จัดการ ปัดกวาดใบไม้ ที่ หล่นลง เต็มพื้นสวนจันทร์ รอ วันรุ่งขึ้นคือวันนี้ ค่อยมาเก็บกวาด หลังจาก ที่ ไม่อยู่ รวมเวลาก็ ราว2 สัปดาห์เศษๆ ตั้งแต่ ไปวัดจันทร์ รอบแรก แต่ไม่ทันได้ รับใช้พระเรื่องทำหนังสือตามที่ ท่านนัดหมาย เพราะ พูดภาษาชาวบ้านก็คือ พ่อของ พระท่านตาย แต่ พ่อที่ว่านั้นท่าน มาบวชเป็น พระหลวงตาในวัยชรา คือบวชมาตั้งแต่อายุ 70 กว่า จนถึง 80 กว่า คือรวม 10 พรรษาแล้วก็มรณภาพ ก็เลยเป็น หลวงปู่ ผู้เป็นบิดาของหลวงพ่อ ที่ อำเภอ เขาสมิงจังหวัดตราด ทั้งหลวงพ่อ ทั้งผู้รับใช้คือนายตะวันก็เลยต้อง ย้ายจากงานหนังสือไปเป็นงานฌาปนกิจศพที่จังหวัดตราดเสียหลายวัน และช่วงนั้นนายตะวันก็เลยถือโอกาสไปฟื้นความหลังชีวิตแรมร้อน ทั้งหาดทรายชายทะเล และทั้งกลับไปเดินขึ้นลงเขาคิชฌกูฏที่ใช้เวลามากกว่าครั้งก่อน แล้วก็ได้ระยะทางไกลกว่าก่อน คือเดินขึ้นลง 10 ชั่วโมง 45 นาที ร่างกายก็ล้า กลับมารับใช้พระทำงานหนังสือต่อในรอบหลังที่วัดจันทร์อีกหลายวัน ก็ทำให้สายตาก็เพลียไปตามงานนั้น แต่ทั้งหมดทั้งสิ้น แม้ร่างกายจะเหนื่อย สายตาจะล้า แต่ว่าจิตใจก็เบิกบาน แจ่มใสอยู่เสมอ ส่วนหนึ่งก็มาจากที่ชีวิตและจิตใจมันคุ้นชินกับความเรียบง่าย คืออยู่ได้แบบง่ายๆ ไม่เอาจิตไปคิดก้าวก่าย อยากให้อะไรหรือใครเป็นไปตามใจของตัวเองอีก พอจิตมันคุ้นชินกับความเรียบง่าย ซึ่งความเรียบง่ายมันเป็นสหายของความสุข ความสุขมันก็เลยเกิดขึ้นมาเอง โดยที่จิตไม่ไปคิดใฝ่หา แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาเอง ตามธรรมชาติของมันได้อย่างง่ายดาย นี่แหละครับความเรียบง่ายเป็นสหายของความสุข